เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge ห้ามเหยียบบล็อกหญ้านะครับ เอาให้เครื่องมันพังไปเลย แปดช้าง speed creep เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โหห้ามเหยียบบล็อกหญ้านะครับ นี่ถือว่าได้นะครับ ห้ามเหยียบบล็อกหญ้าตัวนี้นะ คือ ตัดต้นไม้กันก่อนเลย ต้นใหญ่ซะด้วย แหลกไว้ แปดช้างแล้วแหลกอย่างนี้นี่เอง ตัดต้นไม้ ยังไม่ใช่โปรแกรมตอนนี้ ห้ามเหยียบบล็อกหญ้า โอ้ เกิน ห้ามเหยียบบล็อกหญ้านะครับ ห้ามโดนบล็อกหญ้าด้วย ปิดการแจ้งเตือนมันซะ หมดโฟกัสเกม ปิดซะ ขอขุดดินละกันนะ เยอะๆเลย เพื่อทำทางเดินนะ ขอขุดดินเยอะๆเลย ดินฟรี ไปกันเลย ใบไม้ เกือบ วะ ฮะ ไม่ โอเค นี่คือภาคเสริมไม่เกี่ยว คือ ทุกคน เมน Q&A ได้นะ ในคลิปนี้ เพราะ คลิปที่ผมบอกไปมัน เม้นไม่ได้นะ ก็ไม่รู้แก้ยังไง งั้นก็บายนะครับ